และขอเสียงปรบมือให้กับอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand 2022 แขกผู้เกียรติทุกท่านครับ และนี่เลยครับชาลอตออสตินรองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2022 และอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand 2022 ครับ สวัสดีน้องอิงฟ้าและสวัสดีชาลอตนะครับ มาเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยกันสักเล็กน้อย รู้สึกตื่นเต้นมากเลย ได้มาเจออิงฟ้าและชาลอตที่เวที Miss Grand นครพนม 2023 นะครับ ก่อนอื่นเลยถามทั้งสองคนเคยมาจังหวัดนครพนมมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะ เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ครับผมแล้วชาลอตล่ะ
ไม่เคยเหมือนกันค่ะ ครั้งแรกค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างตั้งแต่วินาทีแรกที่เราได้เดินทางมาถึงจังหวัดนครพนมครับชาลอตก่อนครับ
รู้สึกอบอุ่นค่ะ ทุกๆครั้งที่ได้ไปที่ต่างๆ รู้สึกเหมือนเราได้กลับบ้าน เพราะได้รับการต้อนรับอย่างดีจากทุกๆคนนะคะ แล้วก็อันดับแรกเลยคือประทับใจมากๆ เพราะว่ามันเป็นมีความธรรมชาติสูง แล้วก็ผู้คนน่ารักมากๆค่ะ เป็นไปได้ก็อยากจะอยู่มากกว่า1วันนะคะ
แล้วอิงฟ้าล่ะครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่ามีตั้งแต่เรามาถึงก็คือได้รับการต้อนรับจากพี่น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็การจัดงานก็สมบูรณ์แบบเนอะแล้วก็วันนี้หนักใจแบบแทนกรรมการด้วย เพราะว่าทั้ง 10 คนก็คือสวยทุกคนเลย
อิงฟ้าล่ะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะเคยเข้าใจ moment เลยว่าเวลาเป็นผู้เข้าประกวดเป็นไง แล้ววันนี้แบบมาเป็นกรรมการนะคะ ก็อยากให้น้องๆทุกคนทำให้เต็มที่ แล้วก็งัดความเป็นตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ ต่อให้ วันนี้เนาะที่หนึ่งมีแค่ที่เดียวนะคะ ก็ใครที่อาจจะไม่ได้สมหวังก็อยากให้สู้เป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากให้ไปต่อค่ะ ยังไงก็รอเป็นครอบครัว Miss Grand 2023 อยู่ค่ะ
ครับผมอ่ะให้กำลังใจน้องๆกันละอิงฟ้า ได้ข่าวว่าอีกอาทิตย์เดียว อาทิตย์หน้านี้แล้วเราจะเดินทางในฐานะ Miss Grand Thailand ไปสู่เวที Miss Grand International ที่ประเทศอินโดนีเซีย อยากจะให้อิงฟ้าฝากอะไรถึงแฟนๆ สักนิดหนึ่งนะครับ ทั้งที่อยู่ณที่นี้รวมถึงที่รับชมผ่านทาง Facebook Live ครับ
ค่ะก็จริงๆไปส่งได้นะคะวันที่ 3 ตุลานะคะที่สนามบินสุวรรณภูมิตอน 6 โมงเช้าเนอะก็จะเดินทางไปที่อินโดนีเซียวันแรกเลยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับ Miss Grand Thailand 2022 ด้วยนะคะ จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ จะเอามงกลับบ้านเราให้ได้ค่ะ
แน่นอนว่าเราจะไปคว้ามงทองมงแรกให้กับประเทศไทยนะครับ นี่เลยกับ Miss Grand Thailand ของเรานะครับ กับอิงฟ้าวราหะอ่ะมาปิดท้ายที่ชาลอตกันบ้าง มีอะไรอยากจะพูดกับแฟนๆ ของเราที่คอย support สนับสนุนเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ไหมครับชาลอต
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่เดินทางมาด้วยกันตั้งแต่ตอนแรกจนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับครอบครัวใหม่หมายถึงว่าสมาชิกที่จะมาเป็นครอบครัวด้วยกันนะคะ ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆ รักกันไปนานๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าแล้วก็เพื่อนๆที่จะต้องส่งออกด้วยนะคะ
ครับผมและนี่นะครับคือความน่ารักนะครับของทั้งสองคนรวมถึงแฟนๆ ทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาให้กับพวกเธอนะครับไม่ว่าจะเป็นณที่จังหวัดนครพนมนี้นะครับหรือกำลังรับชมผ่านทาง Facebook Live ของเราในช่วงเวลานี้ครับเอาละครับและในช่วงนี้ครับก็ผมขอเรียนเชิญนะครับสำหรับผู้อำนวยการกองประกวด Miss Grand นครพนมนะครับกับ PD นุกของเราให้เกียรติในการมอบช่อดอกไม้ให้กับน้องของเราทั้งสองคนด้วยครับเรียนเชิญคุณนุกเลยครับ เอาละครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอ